และในช่วงสุดท้ายนะครับช่วงรู้เพื่อรวยช่วงที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นรวยได้วันนี้จะเป็นเรื่องของการเพิ่มมูลค่าให้กับผ้ามัดหมี่ของชาวลพบุรีครับเขามีวิธีการอย่างไรเราคงต้องไปติดตามชมพร้อมกันละครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่วงรู้เพื่อรวยนะครับในวันนี้บรรยากาศรอบข้างผมอาจจะดูแปลกไปสักหน่อยนะครับเพราะที่นี่คือวัดบางกระพี้ใหญ่นะครับอยู่ที่ตำบลบางกระพี้อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับท่านผู้ชมครับที่เรามาที่นี่กันในวันนี้นะครับเพราะว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับโดยวิทยาเขตลพบุรีครับมีโครงการโครงการหนึ่งซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับให้กับสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆของชุมชนเหล่านั้นนะครับซึ่งณที่นี่ก็คือจังหวัดลพบุรีเนี่ยทางวิทยาเขตก็พยายามสรรหาโครงการต่างๆซึ่งมีประโยชน์นะครับมามาเพิ่มมูลค่าให้กับชุมชนของจังหวัดลพบุรีด้วยโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับและวันนี้ครับผมได้รับเกียรติจากคุณธานินนะครับพงศิลาเป็นตัวแทนของโครงการนี้มาพูดถึงโครงการและก็ลักษณะการดำเนินงานต่างๆซึ่งจะเป็นผลประโยชน์ยังไงกับชาวลพบุรีเองแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงก็ลองมารับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับคุณธานินครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอถามนิดนึงครับบอกกับท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับว่าโครงการนี้ชื่อโครงการอะไรครับ
ครับโครงการนี้เป็นโครงการส่ง ส่งเสริมและพัฒนาการฝึกอบรมอาชีพหลักและอาชีพเสริมที่เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจในชุมชนนะครับ
ครับ ครับผม
และเรามีหลักสูตรในการฝึกอบรมเนี่ยมีอยู่สองหลักสูตรนะครับหลักสูตรหนึ่งเราได้อบรมไปแล้วคือการแปรรูปผลิตภัณฑ์เนื้อสุกร
ครับ ครับผม อ๋อครับแล้วโครงการที่สองแล้วครับของวิทยาเขตเราทำโครงการอะไรครับ
โครงการที่สองเป็นโครงการ หลักสูตรนะฮะหลักสูตรการตัดเย็บผลิตภัณฑ์ผ้าทอพื้นเมืองลพบุรีนะครับ
ครับผม อืม ครับผม
ซึ่งที่เห็นอยู่นี้ก็คือที่กลุ่มแม่บ้านนะฮะที่เขาสนใจ
ครับ ครับผม อืม
และเขาเดิมทีเขามีการมีกลุ่มการทอผ้าพื้นเมือง
อืมครับผม
ผ้ามัดหมี่อยู่แล้วนะฮะแล้วก็แต่เขาไม่มีการที่จะนำผ้านั้นมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเพื่อจำหน่าย
ครับผม อืมก็คือ ขึ้นชื่อว่าผ้าผ้ามัดหมี่ใช่ไหมฮะเป็นที่บ้านหมี่เนี่ยเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของจังหวัดลพบุรีเลยเหมือนกัน
ผ้ามัดหมี่ที่บ้านหมี่ ครับ ครับถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของจังหวัดลพบุรีครับ
ครับผมแล้วเวลาที่เราเอามามาเสริมเรียกว่าเสริมมูลค่าขึ้นไปอีก
ครับมาเพิ่มมูลมูลค่าของผ้าขึ้นไปอีกฮะ
นะครับ ครับผมก็จะทำให้ได้รับความสนใจเพิ่มขึ้น
ครับผม
ไอ้สิ่งที่เราบอกว่าเรามาเสริมมูลค่าให้เขาเนี่ยเราทำอะไรไปบ้างครับ
ก็มีการตัดเย็บหมอนครับหมอนอิงแบบปีกครับซึ่งตัวอย่างก็จะมีให้ให้ชมแล้วก็หมอนอิง
อืม อ๋อครับ ครับผม ครับ
หมอนแบบหมอนยาวนะครับแล้วก็ทำกระเป๋าที่ซึ่งวันนี้ก็กำลังทำกระเป๋ากันอยู่นะครับ
อืมครับผม ครับผม ครับผม ก็ถือว่านอกจากปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาเขาอ่าทอผ้าเสร็จเขาจะพับเป็นแผ่นๆเป็นพื้นๆ
ครับผม
นะครับเพื่อจำหน่าย
เพื่อจำหน่าย
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราสามารถทำเป็นปลอกหมอนทำเป็นกระเป๋าอย่างนี้นะครับก็
กระเป๋าได้ครับสามารถเพิ่มมูลค่าได้
สามารถ อ่าใครๆก็อาจจะมองว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราเนี่ยอาจจะเก่งเรื่องเกษตรอย่างเดียว
ครับผม
แต่จริงๆเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้านะครับผ้าพื้นเมืองต่างๆก็มีความสามารถด้วยเช่นกันไม่ทราบเรามีวิทยากรจากไหนมาครับ
มีมีเหมือนกันครับ เราได้รับเกียรติจากอาจารย์ภาควิชาคหกรรมศาสตร์คณะเกษตรครับของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเราครับ
อ๋อครับ อ๋อครับผม อืมครับมาช่วยอบรมให้
มาช่วยอบรมให้ครับท่านเดินทาง
ครับผม
อ่าช่วงงานพนักงานของท่านนะครับก็มีเยอะเหมือนกันท่านก็ยังสลับ
ครับ ครับ งั้นต้องรบกวนนะครับคุณธานินพาไปดูนิดนึงครับขั้นตอนของการทำวันนี้ไม่ทราบทำกลุ่มแม่บ้านทำผลิตภัณฑ์อะไรนะครับ
ทำกระเป๋าครับ
ทำกระเป๋า
กระเป๋าจากผ้า
กระเป๋าสตรีอะไรอย่างนั้นเลยไหมครับอ่างั้น
กระเป๋าสตรีครับผู้ชายคงถือไม่ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะนะฮะงั้นต้องรบกวนคุณธานินพาไปดูนิดนึงนะครับผม
<laughs> ไม่เหมาะ ครับผมได้ครับ อันนี้ ถึง
อืมนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสวัสดีครับคุณป้าครับ
ครับ
เออ
ไม่ทราบทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังเย็บกระเป๋าค่ะ
เย็บกระเป๋าเหรอครับกระเป๋าอะไรครับ กระเป๋าถือ
กระเป๋าถือครับกระเป๋าถือ
นะฮะพี่คุณธานินก็บอกว่าทำกระเป๋าถือนะครับ
ฮะทำกระเป๋าถือ
จ้ะ
คุณป้านี่ปกติทอผ้าไหมครับ
พอค่ะ
ทอผ้าอยู่
จ้ะ
แล้วทางพอเรามาทำเป็นกระเป๋าถือนี่ดูแปลกๆไหมครับ
จ้ะแปลกๆค่ะ
แปลกๆเลยครับชอบไหมครับ
ค่ะ ชอบค่ะ
ชอบเหมือนกันแสดงว่าชอบของแปลกเหรอครับ
<laughs>
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับเนี่ย
กำลังจะเข้า
ก็ริม
รูปเข้ารูปเข้าเนี่ย
อ๋อครับ
รูปกระเป๋า
เป็นกระเป๋าแล้ว
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นขั้นตอนการใส่
ใส่ซับซับในกระเป๋า
ซับในกระเป๋า
ครับ
กระเป๋านี่เราวันนี้เอาแบบมาให้ทางพี่ๆเขาทำนี่เยอะไหมครับ
เอ่อแบบได้วันละแบบอะครับวันละแบบเท่านั้นนะฮะ
วันละแบบนะครับอืม
ก็ถ้าทำเพราะตรงนี้มันต้องใช้งานฝีมือนะครับบางบางแม่บ้านบางคนเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนเลย
ครับผม ครับผม
เจออาจารย์เอาให้อาจารย์ตรวจเนี่ยต้องต้องกลับมาแก้กลับมาแก้ใหม่
ครับ ต้องกลับมาแก้ด้วย นะฮะ
ครับ
โทษนะครับขอดูนิดนึงอ่าอันนี้ นะครับที่ที่เราบอกตรงนี้ก็คือผ้า
ผ้าทอ
ผ้าทอ
ค่ะ
บ้านเราเรียกว่าอะไรครับ
ผ้ามัดหมี่ผ้ามัดหมี่
ผ้าทอ มัดหมี่นะครับผม
ค่ะ แต่มันเป็นพื้น
อ๋อเป็นพื้นเป็นสี
ครับ
ค่ะ
พื้น
ค่ะ
นะครับอันนี้นะครับเป็นผ้าทอมัดหมี่แล้วก็
อันนี้ออกแล้ว
ที่บอก
นี่คือซับใน
ใส่ ซับในนะครับ
ครับซับในกระเป๋า
เวลาที่เราทำใส่ของใส่อะไรนะครับก็จะได้ไม่ไปเกี่ยวกับผ้า
ครับผม ครับ
ก็เป็นซับในนะครับ ก็หลังจากที่ทางกลุ่มแม่บ้านเข้าหูกระเป๋าเสร็จนะครับก็จะเป็นลักษณะกระเป๋า
ครับ กระเป๋าลักษณะนี้นะครับ
แบบนี้ นะครับ
เหมาะกับผู้หญิงฮะ
อืม
นี่เป็นผ้าทอที่บ้านหมี่นะครับ
ครับผม
ทอพื้นเมืองแท้ๆของแท้นะครับ
อืมครับครับผมนะครับก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเกิดสนใจนะครับอยากจะให้ทางทีมงานของวิทยาเขตลพบุรีเองก็ดีหรือว่า
นะครับ ครับ
อยากจะเข้ามาขอศึกษาดูงาน
ครับ
นะครับก็อาจจะผ่านทางวิทยาเขตลพบุรีเลยนะครับสำหรับชุมชนที่จังหวัดลพบุรีเรานะครับไม่ทราบถ้าท่านผู้ชมสนใจนี่ติดต่อได้ไหมครับ
ครับได้ครับ ครับ ก็ถ้าติดต่อผ่าน วิทยาเขตลพบุรีนะครับก็ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะอาคารสารนิเทศห้าสิบปีนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ศูนย์ประสานงานวิทยาเขตนะครับก็เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ สองเก้า
ครับ
สี่ สอง แปด หนึ่ง สอง แปดนะครับ
ครับผม ก็ทราบว่าทางวิทยาเขตลพบุรีก็ยังมีโครงการดีๆอยู่
ยังมีโครงการอื่นอีกครับก็ในวันพรุ่งนี้
นะฮะ ครับผม
นะครับก็มีการฝึกอบรมการเลี้ยงหมูป่านะครับที่สถานีวิจัย
อ๋อ ครับ
ลพบุรี
อ๋อ
ที่จังอำเภอโคกเจริญนะครับจังหวัดลพบุรีไม่ไกลครับ
โคกเจริญก็ไม่ไกลนะครับมาจากบ้านหมี่ไปโคกเจริญก็แป๊บเดียว
บ้านหมี่ไปโคกเจริญครับผม
นะฮะงั้นต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าสัปดาห์หน้าครับอาจจะ น่าสนใจนะครับสำหรับการเลี้ยงหมูป่านะครับเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่เลยก็ว่าได้นะครับผมในการ
ครับใช่ฮะ
สร้างรายได้อีกแล้ว
สร้างรายได้อีกแล้วฮะ
นะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามชมช่วงรู้เพื่อรวยในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วครับเวลาหมด
ครับผม
ขอบคุณคุณธานินและโครงการมากนะครับผมสวัสดีครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองขอมอบเครื่องปรุงรสให้กับผู้ร่วมรายการ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมเนื้อหาสาระหลากหลายที่เสนอไปในรายการวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการให้ทางรายการนำเสนอในเรื่องใดต้องการติชมต้องการเอกสารหรือว่าต้องการสำเนาเทปที่เคยออกอากาศไปแล้วนะครับเขียนจดหมายเข้ามาคุยกับเราได้ที่รายการเกษตรศาสตร์นําไทยตู้ไปรษณีย์หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดปทฟเกษตรศาสตร์กรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สามหรือจะโทรศัพท์เข้ามาคุยกันก็ได้นะครับ เรายินดีที่จะจัดส่งเอกสารต่างๆไปให้ท่านถึงบ้านเลยทีเดียวครับ น่าเสียดายนะครับเวลาของรายการเกษตรศาสตร์นําไทยในวันนี้หมดลงแล้วครับแต่สัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่พร้อมกับเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ทุกเช้าวันเสาร์นะครับเวลา หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงเช้าทางททบห้าวันนี้ผมและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าติดตามชมช่วงภูมิปัญญาแผ่นดินเรื่องโรงงานต้นแบบแปรรูปสัตว์น้ำช่วงเยาวชนสมองแก้วเสนอเรื่องวันเยาวชนแห่งชาติ
รับรางวัลนะครับ ในสาขาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับ ก็ไปแข่งขันชีววิทยาโอลิมปิกมาครับ แล้วก็เลยมารับรางวัลนี้
พวกเรานี้เขียวขจีด้วยเกษตรทุกคน เขียวขจีด้วยเกษตรทุกคน นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่ ลมพัดสะบัดใบโปรยกลีบดอกร้อยก็